คนเราออกมาเกิดกันลักษณะอย่างนั้นนะเหมือนละครโรงใหญ่สำหรับตนเอง อย่างหลวงพ่อเนี่ยกำลังพูดกำลังแสดงอยู่นี่กันนะเหมือนกับทำตัวเป็นพระเอกนะแต่อีกสักวันหนึ่งหลวงพ่อก็คงจะเก็บฉากเหมือนกัน ไม่มีใครที่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายสิ่งเหล่านี้เราต้องมองดู ให้รอบด้านให้รอบข้างถ้าเรามองอยู่อย่างนั้นแหละใจของเราจะไม่หลงนะ ใจของเราจะไม่เดือดไม่ร้อนจะไม่วุ่นไม่วายรู้จักปล่อยรู้จักวาง รู้จักสถานะของเราเป็นไปยังไงเป็นอยู่อย่างไรแต่อยู่ในสถานะไหนเราต้องพยายามทำดีที่สุดในขณะที่เราเป็นอยู่แต่ส่วนลึกหัวใจของเราแล้วเราต้องมองตนเองอยู่เสมอ เราจะอยู่ในโลกนี้ไม่นานนะ ไม่ถึงร้อยปีนะใจนะ อย่าไปลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไปนะ ให้ประกอบคุณงามความดีนะ ดูสิว่าร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของเราอีกสักวันหนึ่ง มันจะต้องไหลทะลักสู่ดินน้ำลมไว้เข้าสู่สภาพเดิมของมัน นี่แหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะนี่แหละกรรมฐาน ในเมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นนะเป็นยังไงจิตใจของเราคือความรู้สึกนึกคิดเนี่ยของเราเนี่ย จะเกิดความเบื่อหน่ายคลาย กิเลสราคะก็อ่อนล้าลงไปโทสะไม่รู้จักโกรธโมโหไปทำไม โมหะก็คิดว่าตัวเองจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายตายไม่เป็นสมบัติทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นของเรามันไม่ใช่แล้ว ขนาดร่างกายยังไม่ใช่ตัวตนของเรานี่แหละเมื่อทำความเข้าใจในใจของตนเองแล้วนะจิตใจก็ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในส่วนลึกนะ แต่สิ่งภายนอกเราก็ต้องปฏิบัติตามให้ถูกต้องตามโลกสมมติ แต่ว่าในใจของเรานะเราปล่อย เราวาง เราไม่ยึดมั่นถือมั่น อีกสักวันเนี่ยก็ต้องไปตามสภาพของมันนี่แหละทำใจ ถ้าจิตใจอย่างนั้นอยู่ณสถานที่ใดไม่ทุกข์เพราะมันรู้ รู้เท่ารู้ทัน รู้ปล่อยรู้วาง มันไม่ยึดมั่นถือมั่นนะในจิตใจ อันนี้ถือธรรมะในหลักของพุทธศาสนาเป็นธรรมะที่ขั้นสูงสุดนะถึงขั้นปล่อยวางนะ แต่ถึงเราจะทำไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็ให้ฟังเอาไว้นะธรรมะธรรมคำสอนของพุทธะนะ